สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมพาท่านสัญจร ขึ้นไปที่ภูเขา อำเภอ ปักธงชัยครับท่านผู้ชมครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ใกล้จะสว่างแล้วครับท่านผู้ชมครับ มีบรรยากาศให้เราเห็นอย่างที่อยู่ในภาพบันทึกไว้นี่แหละครับ บรรยากาศดีมากอากาศก็ดี สถานที่แห่งนี้ได้มีการนำมาพัฒนาให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม บ้างเป็นที่เรียนรู้บ้าง นะครับโดยศาสตราจารย์ดร.ยงสยามสนามพล และครอบครัวของท่านนะครับ ผมจะพาท่านมาดู บรรยากาศนะครับแล้วก็เราจะ มีอะไรให้ดูบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ลองติดตามนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่ท่านก็จัดเป็นสัดส่วนสำหรับที่จะให้ มีคนมาอาบน้ำอาบท่านะครับมาทำภารกิจต่างๆแล้วมีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับที่หลอดไฟนี้ ก็จะมีบรรดา เพื่อนร่วมโลกของเรานะครับที่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน นะนี่ก็ มาอยู่กันเป็นแถวเลยครับท่านผู้ชมครับ เขาคืออะไรครับ น่าจะเป็นผึ้งครับ เขาจะเป็นผึ้งนะท่านผู้ชมครับ ผึ้งใหญ่นะครับหรือว่าผึ้งหลวง นะครับเขาคงจะ กลับรังไม่ทันหรืออะไรครับก็เลย เห็นแสงสว่างที่ดวงไฟ ก็เลยพากันมา เกาะที่ดวงไฟนะครับพอแสงสว่าง จากดวงอาทิตย์ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คงจะกลับ นะครับคงจะไปสู่รัง ตอนนี้ก็แวะมาพัก นะครับมาเกาะ ที่โปะไฟนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มี เป็นจำนวน พอสมควรครับ และทางด้านนี้คืออะไรล่ะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือแขกอีก ท่านหนึ่งนะครับที่มาเยือน นะครับอาจจะเป็น ผีเสื้อหรือเปล่าไม่ทราบครับ นี่บรรยากาศ นะครับตอนเย็น เย็นก่อนที่จะรุ่งสาง ก็จะมี บรรดา
ตัวอะไรนะคะ
ครับ
ตัวอะไรอะคะ
ผึ้งครับ
อ๋อ
เนี่ยครับก็จะมี เขาก็จะมาสงสัยคงจะกลับรังไม่โฉบนะครับ ก็มี หลายตัว นะครับ ท่านที่จะมาใช้สถานที่ก็ขอให้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าก็มีพิษด้วย นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปดู
ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
ใช่ไหมคะตัวนี้เหรอคะ
ครับครับ เขาเป็นผึ้งหลวงผึ้งใหญ่มั้งครับ ต้องระวัง นะครับเขามีพิษ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ <laughs> นี่ก็ มีครับนี่ก็เพื่อนร่วมโลกของเรา แวะเวียนมานะครับ
แมลงเหรอคะ มันต่อยเจ็บไหม อืม
ครับ <laughs> ก็โปรดระวัง
นี่พิษเหรอคะเนี่ย ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีพิษครับ นี่ไม่มีพิษเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อ หากินตอนกลางคืน
ไม้ห้องน้ำเหรอ
ฮะ ครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับชมครับ นี่ดวงอาทิตย์ กำลังมีแสงสว่างให้เราเห็นขึ้นมานะครับ ดังนั้นทางช่องของเราก็ขอ นำเสนอภาพ เล็กๆน้อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
มันมีมัน